เช้านี้ตีกองกระบี่นะครับ ครับปีล่าม แต่กุ้งไปหากินบังเอิญนี่เพิ่งรอดก็มา ล่ามนะครับ หลายลูกปลานะครับ โอ้การเคลื่อนตัวเร็วมาก ไหลกันนะครับ โอ้ข้าวกุ้งไงครับไหลกันเป็นกุ้งครับ โอ้ สนุกสนุกวันนี้ เพิ่งเห็นเนี่ยครับอยู่กันหลายวันแล้วครับเพิ่งเห็นมันไหลกันวันนี้ โอ้กุ้งใหญ่ โอ้ เล่นกันนก โอ้โห ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อ๋อ โอ้โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ววันนี้โอ้ความสุขความสุข โอ้กุ้งใหญ่นะครับ10 กว่าตัวหลายกัน โอ้นี่กลุ่มใหญ่เลยครับโอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยสนุกเลยวันนี้สนุก สนุกนะครับสนุกโอ้โห เล่นอะไรกันล่ะนี่ โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้บันเทิงนะครับบันเทิง อุ้ยสนุกสนุกครับสนุก โอ้โห เกือบ20ตัวนะครับ โอเลนนะครับหน้าแน่นเลยครับหน้าแน่นเลย โอ้โห ลายกันสนุกนะ กิจกรรม ของฉลามนะครับวันนี้ นกแก๊กกระรองอยู่นะครับนกเงือกชนิดเล็ก